อย่าขยับนะให้เขาเดินเข้ามาหา
เรื่องผู้จัดการนะคะ เราก็เข้าใจว่า nature ของพี่กติกเองเขาไม่ใช่คนในวงการบันเทิงหรือเขาไม่ได้ทำสายอาชีพวงการบันเทิงเนาะในการหางานต่างๆมันค่อนข้างยากอ่ะเราก็เข้าใจนะแล้วด้วยการคำพูดของพี่กติกอ่ะเป็นคำพูดแบบแข็งๆงงๆอ่ะ ลูกค้าก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วแหละเราคิดอย่างนั้นนะคะ ดังนั้นนะเขาก็จะมีงานบ้าง แต่มันไม่ได้เข้ามาถี่ขนาดนั้นน่ะ โมก็เลยอยากจะปรับเปลี่ยนให้รูปแบบมันง่ายขึ้นแต่พี่กติกจะเป็นคนเป๊ะไหมเป็นคนเป๊ะเรื่องการจัดคิวอะไรเงี้ยว่าวางคิวอะไรต่างๆดังนั้นก็เลยต้องหาคนมาชน ก็คือแอนนาเป็นคนขายงานโดยไม่หักเงินสักบาทเพราะเราอยากจะช่วยเหลือ ส่วนฮิปโปเองอ่ะเป็นคนประนีประนอมนะคะ เป็นคนพูดอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเอ้ย แล้วเป็นคนสนุกอ่ะเขาก็เลยว่าน่าจะชนกับคนในกองได้แค่นั้นเอง
ที่พี่มดดำบอกว่าบางทีโทรหาแตงโมยังติด
เขาไม่ได้อยู่บ้านด้วยกันแล้วนะคะ เขาบอกเขาก็มีคอนโดของเขานะคะ
แต่
ใช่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 
แล้วก่อนหน้านั้นคืออยู่ด้วยกัน
เขาก็อยู่ด้วยกันนะคะหมายถึงว่าในช่วงต้นๆน่าจะอยู่ด้วยกัน
อยู่กันนานเท่าไหร่
ก็น่าจะเป็นช่วงตอนคลอดลูกอะค่ะ คิดว่านะคะ คลอดอีเตอร์ คิดว่านะคิดว่า
พี่โบครับขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ อันนี้สอบให้ปากคำครั้งให้ข้อมูลครั้งแรกใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นในฐานะพยานนะ
โอเค
ให้การนานไหมครับวันนี้กี่ใช้เวลาเท่าไหร่
เขาไม่ได้แจ้งหนูเลยอะเนี่ยตอนนี้หนูโทรหาเขายังไม่รับสายหนูเลยเนี่ยหนูงงว่าถ้าไม่ให้ฉันจะกลับบ้านฉันกลัวโควิด
โบทีเคอยู่ข้างบน
หรอ ตอนเขาแถลงยัง
ไม่ยังไม่แถลง
คนนี้เรียก
คุณนิโปครับถามนิดนึง
ก็นี่ไงพี่ก็งง แต่เขาบอกให้หนูมาเจอที่นี่นะ เออ เนี่ยโทรสิโทร
บางใหญ่หรือเปล่า
เธอไปผิดที่หรือเปล่า
เขาถามว่าให้เจอที่ไหนเอามาที่นี่ไง
ใครหลอกก็เธออีกเนี่ยเห็นไหมทำไมจะไม่มา แก้วสวัสดีพี่แก้วสวัสดี บีบแต่ทำไมครับ
ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้หนูอยู่สภ.แล้วนะคะตั้งสักพักนึงแล้ว ใช่ค่ะ อ่ะโอเคงั้นถ้าพี่ให้หนูพร้อมหนูก็พี่โทรมาหานะคะ ค่ะ
ไม่ถึงคิวเขาก็ไม่
สอบพยาน
สอบ
แม่หนูหิวเลยจะเป็นลมหนูอยากนอนอ่ะ
คุณฮิปโปยังติดใจสาเหตุที่เขาให้ไหมติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของแตงโมไหม
มันแค่ มันอาจจะเป็นอุบัติเหตุจริงก็ได้นะแต่หนูแค่ มันมีบางอย่างมันไม่เคลียร์ใจกับเราอ่ะไม่เคลียร์ใจคำถามอ่ะ
หมายถึงว่ายังมีบางข้อที่ยังติดใจอยู่
<laughs> พี่มันนึกออกมาก็ให้การงงๆอ่ะหนูก็เลยงงๆตามเขานะ
อืม
หนูก็ว่าอ่ะ ก็หนูก็เลยถึงบอกไงว่าถ้าเขาพูดอะไรตอนแถลงข่าวก็ขอให้พูดแต่ไม่เหมือนที่หนูพูดอ่ะพี่ฟังพี่งงปะ
อืม
<laughs> ตามนั้นเลยอ่ะหนูยังงงเลยหนูฟังหนูอีหยังวะอีหยังวะกระเทยยังพูดอะไรอีหยังวะ
ถ่ายแล้ว
ค่ะขอบคุณครับ